เข้าใจทุกข่าวเข้าถึงทุกคน106วิทยุ ครอบครัวข่าว
คุณกำลังอยู่กับสทร FM 106วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าว เข้าถึงทุกคน สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เพราะความรักที่ได้ร่วมสร้างและความรักที่ยังต้องซ่อมในคู่สร้างคู่ซ่อมได้ช่วงรักต้องรู้
สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ สวัสดีพี่จ้อค่ะ ต้อนรับเข้าสู่คู่สร้างคู่ซ่อมได้นะคะ
โอ้
วันนี้วันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคม 2557 ค่ะ
นี่ปุ๋ยพี่จ้อยนึกว่ากล่องพิซซ่า ตอนแรกนึกว่าเอาพิซซ่ามาให้กิน
ของรางวัลเหรอปุ๋ย
เฮ้ยเหรอโอ้โห ไม่ต้องให้ได้ไหมฮะ
นี่
ขอเองได้ไหมฮะ
จ้อจราจรเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการ์ตูนเลยนะ
อืม
ต้องยิ้วซีมารุโกะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือจะแจกใช่ไหมครับ
แจกจากในรายการแทนที่จะเป็นหนังสือใช่ไหม
โอ้โห อ่าปุ๋ยอธิบาย
ซูเปอร์อะไรนะ Superstar
ปุ๋ยอธิบายเลย พูดไปเลยลูกไม่ต้องอายหรอกเอาพี่อนุญาต
อ่านสิคะพี่อ่าน อุ้ยอุ้ยน้ำหก
พี่จ้ออะไรคะอ๋อให้อ่านเนี่ยเหรอ
ปุ๋ยเขิน
ตามนี้ เป็นสินค้าอะไรกัน อะไร ไม่ปุ๋ยเพิ่งมาใหม่ๆไง
ใช่ปุ๋ยเขินเดี๋ยวถ้าเกิดอยู่ไปสักพักก็จะเริ่มตบบ่า
เขินอาย
<laughs> ไม่ใช่
รำคาญครับ <laughs> เอากระดาษฟาดหัวปัก นี่อะไรครับเนี่ย
อ้าว วันนี้เนี่ยจะแจกกระเป๋า1ใบนะคะมูลค่า800บาทงั้นเอาไปครึ่งใบก็พอดีไหม2 รางวัล
โอ้โห นี่อยากจะบอกว่า งดงามมากนะฮะใครที่ชอบการ์ตูนญี่ปุ่นเหรอเป็นอะไรเนี่ยการ์ตูนญี่ปุ่นเหรอ
สวยอ่ะ เนี่ยอยากได้เลยอ่ะ ไม่จริงๆแล้วยี่ว่าเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นที่เป็นนิยายอ่ะที่เป็นของสำนักพิมพ์อะไรนะคะ
เหรอ
เนี่ยสำนักพิมพ์อะไรเนี่ยแจ่มใสนี่เป็นของเครือของสำนักพิมพ์แจ่มใสเป็น
สำนักพิมพ์อะไร เหรอ
Superstar เขาก็จะเป็นบรรดาเหล่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหล่าการ์ตูนในนิยายของเครือแจ่มใสนี่แหละค่ะที่เขียนมากมายหลายเล่มออกมาเนี่ยนะคะเป็นซีรีส์เนี่ยที่เราได้ดูกันไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ว้าว นี่กระเป๋า
ใครสนใจเนี่ยจะได้รางวัลนี้
สะพาย โชว์กล้องหน่อยดินี่มาดิพี่ไปโชว์ให้มาดิ
จื้อดื้อดื้อโชว์อะไรพี่
โชว์นี่
โอเคพูดให้ชัด
เดี๋ยวบางท่านเขามองไม่เห็น
จ้ะ มองไม่เห็นนี่คืออ้าวไฟส่องพี่จ้อด้วยนะคะเดี๋ยวจะมองไม่เห็น
นี่นะ
1เดี๋ยวนับถึง100แล้วค่อยลงนะ1 2 3 100 ขี้เกียจถือว่างั้นเถอะ
ถึงเท่าไหร่ จากสำนักพิมพ์อะไรนะ
สำนักพิมพ์เครือแจ่มใสค่ะ
เหรอว้าวเนี่ยเหรอว้าวนะ
ใช่ ใช่ก็เป็นหนึ่งในสำนักพิมพ์ของเครือแจ่มใสนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีกระเป๋าสวยๆสวยจริงๆ
ว้าว
confirm มาฝากกันนะคะ 1รางวัลสำหรับคนที่ตอบคำถามว่าเมื่อคุณอยู่กับคนรักคุณเลือกที่จะเป็นผู้นำหรือว่าจะเป็นผู้ตามนะคะตอบ1คือผู้นำนะคะพร้อมเหตุผลแล้วก็ตอบ2พร้อมที่จะเป็นผู้ตามนะคะพร้อมกับเหตุผลด้วยนะคะ
สวยจริง
SMS 4838106